วันนี้เราถึงชุมพรนะฮะท่าแซะเราจะแวะกินทุเรียนนะครับ โอ้โห หวานนุ่ม
เป็นไง
ยอดฟินฟิน
เป็นฟินหวานเลยไหม
สุดยอดฟินมาก วันนี้ เรามา เที่ยววัดไอ้ไข่ เพื่อมาตามหาเก้าสิบล้าน ถ้าเราถูกเก้าสิบล้าน เราจะเอาประทัดมาขา มาถวาย แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ดอก แล้วเจอกัน เก้าสิบล้าน เราต้องกลับมาอีก เก้าสิบล้านเราต้องกลับมาอีก เพื่อมาถวายประทัด
Okay.
วันนี้เรามาทำงานที่ นครศรีธรรมราชนะครับเราก็ต้องมาร้านโกปินะครับเขาบอกว่าดังที่สุดนะครับข้าวขาหมูไข่ลวกโอนตินนะครับนี่โกปิ โกปิโกปินะครับ โกปิโกปินะครับเขาบอกว่าดังที่สุดนะครับต้องเพิ่มพลังหน่อยเหนื่อยมานานครับ เดี๋ยวลองไข่ลวกวันนี้นะสองใบสองใบนะเขาบอกเด็ดเด็ดกินแล้วแข็งแข็งโป๊ก แล้วเขาบอกว่าตามด้วยโอวัลตินร้อนนะครับเขาบอกว่าสุดยอดนะครับกินแล้วแข็งแน่นะครับ จะลองกินก่อนที่ร้อนไหม อ๋อร้อนร้อน เดี๋ยววันนี้ลุยต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปแก้บนพี่ไข่ด้วยยอดทะลุเป้า แล้วเดี๋ยวหลังวันที่สิบหกต้องกลับมาอีกนะครับเพื่อมาแก้บน โอเคทานข้าวก่อน